อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผมช่องครูโด่ง Coin และครูโด่งพารวยจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบนะครับโดยเฉพาะช่องครูโด่งพารวยนั้นเป็นช่องน้องใหม่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมเกี่ยวกับเรื่องธนบัตรนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้คือครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาท ของรัชกาลที่เก้านะครับหรือเราจะเรียกกันว่าเหรียญหนึ่งบาทองค์พญาครุฑ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สำหรับเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้น มี เรื่องราวเล่าขานมาค่อนข้างเยอะนะครับทั้งในแง่ของราคาทั้งในแง่ของการแก้คุณไสยหรือว่าแก้อาถรรพ์ต่างๆสำหรับช่องครูโด่ง Coin นะครับก็จะมาประกาศรับซื้อครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทองค์พญาครุฑนะครับซึ่งเหรียญหนึ่งบาทองค์พญาครุฑนี้ครูโด่งให้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึง สองพัน บาทเลยนะครับแต่พอให้ราคาสูงอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องรับชมให้จบนะครับเพราะว่าเหรียญหนึ่งบาทองค์พญาครุฑนั้นต้องมีความพิเศษแน่นอนเพราะว่าโดยปกติแล้วเหรียญทั่วไปนั้นถึงแม้จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็จะยังไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เหรียญที่ครูโด่งจะมาตามหานะครับก็คือเหรียญหนึ่งบาทองค์พญาครุฑซึ่งเราจะเรียกกันว่าเหรียญหนึ่งบาทพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดหรือว่าเหรียญมหาบพิตรนะครับก็จะเป็นเหรียญทองแดงผสมนิกเกิล ด้านหน้าก็จะมีรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาแล้วก็จะมีตัวอักษร ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า อยู่ด้านหน้าของเหรียญแล้วก็ด้านหลังเหรียญก็จะมี ตรงกลางจะมีรูปพระครุฑพานะครับแล้วก็เหรียญจะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดสำหรับเหรียญนี้นะครับผลิตมามากถึง สองร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับพอผลิตเยอะโอกาสคลาดเคลื่อนก็มีนะครับสำหรับเหรียญ นี้ จะมีราคา ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีขาแว่นนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ สามสิบห้า บาท แล้วก็ยังไม่เกิน สี่สิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเหรียญที่มีขาแว่นนี้ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ราคาเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สองร้อย บาท นี่คือข้อมูลที่ครูโด่งจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆนะครับ ไม่ให้เพื่อนๆเป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะเหรียญที่ครูโด่งประกาศตามหากันนะครับ แล้วครูโด่งให้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท มาดูเหรียญนะครับ เหรียญลักษณะที่ครูโด่งตามหานะครับ ไม่ยากเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำแบบนี้นะครับ พอจับมาเสร็จปุ๊บแล้วหมุนดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย โดยปกติแล้วเหรียญทั่วไปจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับ แต่ว่าของครูโด่งเนี่ยที่ประกาศรับซื้อเนี่ยคือครูโด่งประกาศรับซื้อเหรียญพระเศียรตรงทำแบบนี้นะครับ หมุน แล้วก็ถ้าเป็นพระเศียรตรงด้านหัวแล้วก็ด้านก้อยคือด้านองค์พญาครุฑนี่หันไปทิศทางเดียวกันนี่ครูโด่งรับซื้อนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท ก็เนื่องจากว่าครูโด่งจะนำมาเลี่ยม พระนะครับ มาเลี่ยมคองเลี่ยมกรอบคล้องคอนะครับ ก็ อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทราบกันดีอยู่นะครับครูโด่งก็เป็นคนอีกคนนึงนะครับ ชอบขับรถมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆเนี่ยประหยัดน้ำมันด้วย ขับเที่ยวตาม สถานที่ต่างๆนะครับ ตามอุทยานแห่งชาติแล้วก็ไปกางเต็นท์ต่างๆครูโด่งก็จะนำเหรียญอันนี้มาคล้องคอ นี่ครับผม วันนี้ก็เลยมาประกาศตามหาเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีลองลองหยิบดูนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรง ติดต่อทักทายเข้ามานะครับ ให้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน บาท แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแล้วเฮ้ยครูโด่งเหรียญผมสวยอ่ะ เป็นพระเศียรตรงแล้วก็สวยด้วยอยากได้ราคาสูงขึ้นกว่านั้นอีก ก็สามารถพูดคุยกันได้เข้ามานะครับ นี่วันนี้มาประกาศแบบบอกตรงๆเลย ไม่ไม่มีอ้อมค้อมเลยนะครับ ว่าเราอยากได้เหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงองค์พญาครุฑนะครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องบางทีไปดูช่องอื่น แล้วไปเจอ เขาบอกว่าเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้ให้ราคาสูงคือเหรียญพระเศียรกลับครูโด่งก็รับซื้อนะครับ ก็รับซื้ออยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็น เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เพราะว่าเหรียญที่เป็นเหรียญผ่านการใช้ในครูโด่งมีหลักร้อยเหรียญแล้ว วันนี้ก็เลยมาประกาศหาตามหาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีพร้อมที่จะแบ่งปันก็ยินดีนะครับ ครับผมวันนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับ อย่างว่าครับครูโด่งต้องการที่จะนำไปเลี่ยมกรอบคล้องคอนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนชอบขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวตามต่างจังหวัดตามกางเต็นท์ตามอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็เลยอยากจะมีพกติดตัวไว้ด้วย ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.